คืนนี้หน้าตาดีไม่มีผัววันนี้เตรียมตัว ไปบิดพร้อมกัน เฮ้ยเฮ้ยชนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอใส่ชนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอใส่เธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกลเธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
น้องสอนพี่บิดน้องสอน
อย่าเรียกพี่แวนเรียกพี่วิธีไบเกอร์บอกขับแกลบพี่ดีกว่าไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใช่ไรเดอร์อย่าขับตามกูในไฟไทเกอร์ไฟโปรเจคเตอร์เจอกูได้เพื่อกระปั๊มแบมโบเสียงท่อกูยังกับปืนแรมโบ้จุดนัดพบกูอยู่ปั๊มเอสโซในคลองยังโดนเฮสโกโลตัสถ้าเธออยากสิ่งเธออย่าลืมโทษนัดเบิร์นอยากรอบเธอให้เป็นรูปโดนัทโนสดโนแคร์โนเบกโนคันกี้อัตโนมัติ
ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอใส่ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอใส่เธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกลเธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอ
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
น้องสอนพี่บิดน้องสอน
พี่แจ๊บน้องแรงเทียมเจ็ดลูก6 7นี่สี่ว่าวยาชาเจ็ดรอก่อนพี่สุดปลอกน้องสอนเผาเว็บแม่พันไม่คลองไก่อะไรใส่สุดส่งสุลต่านแต่สัมผัสแมกนีเซียมชอบแค่ดังดึงจัดเผาน้องสาวน้องพี่ไม่หล่อแต่เธอไปก่อนดังก่อนก่อนแน่นแน่นน้องไม่ผิดหวังมองตามโต้ลมขาพี่เนียบตักเป้าน้องติดเบาะน้องน้องติดหลัง
ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอใส่ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอใส่เธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกลเธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาสอนมอใส่แค่น้องมาสอนมอใส่
น้องสอนพี่บิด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  น้องสอนพี่บิดน้องสอนพี่บิด
น้องสอนพี่บิดน้องสอน
อ้าวนี่มากิลีไอายพาไปยาวไปบนบันไดกระบอนกันโซเซาโซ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 วัดบอกเขาเราประกาศแต่ว่าใส่เอบิดมอใส่ออสิเดเกอร์ปันแอนฟิเรียนปล่อยน้องคอยเด้อเด้อไอเด้ออันนั้นสิขอสอนไอสิขอสอนละทาย
บิดคือบ้าบิดคือเขาบิดทุกสุขแล้วก็บิดทุกเสาบิดให้โลอาบิดลูกเต่าบิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเก่าบิดกระบ้าบิดกระพืออันเธอชาเฉยแล้วก็บิดกระพือบิดบอชักลืมหน้ายังตึงบิดแล้วรวยอันสวยแล้วมึงอะ Sorry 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 จะบิดจะปวดตำรวจก็บิดคนนั้นก็บิดคนนี้ก็บิดเดี๋ยวพาไปบิด let's go
ชวนแม่หนวดน้องมาสอนพ่อใส่
ชวนแม่หนวดน้องมาสอนพ่อใส่เธอจะไปที่ได้เบอร์ไกลไกล
เราจะไปที่ได้เบอร์ไกลๆสัญญาว่าพี่จะได้ไปรับรองว่าน้องจะติดใจ
แค่น้องมาสอนมอแค่น้องมาสอนมอ
น้องสอนพี่บิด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 น้องสอนพี่บิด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 
บิดในหม้อชูนหัวช้ามีผัวเด็กแหวน ไปแจวเรือกันหน่อยครับทุกท่าน และใครยังเหลือร้องช่วยกันดังๆหนุ่มโสดสาวโสดจ้า เตรียมตัวเอาหวานชูชีมา
แจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปแบบยั่วๆแจวเรือไปแบบยั่วๆคืนนี้ใครไม่มีผัวลุกขึ้นมาเจอ
แจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อจานแจวเรือไปซื้อจานใครชอบหน้าห้าลุกขึ้นมาแจว
เฮ้ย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  แจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อบัวแจวเรือไปซื้อบัว ใครอกหักไม่กล้าบอกผัวขอเสียงหน่อยเร็ว
เฮ้ยเมื่อกี้ยังกรีดช่วงไม่มีผัวอยู่เลย ตอนนี้อกหักไม่กล้าบอกผัวเลย
เอาแล้ว
แจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจอมจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปปัตตานีแจวเรือไปปัตตานี
ไปไกลเลยนะ
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีแต่ถ้าผมรักพี่ต้องทำยังไงครับ
แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อผักแจวเรือไปซื้อผัก ใครรู้ตัวว่าน่ารักขอเสียงหน่อยเล่
เล่ แจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อข้าวโพดแจวเรือไปซื้อข้าวโพด
อะไร
ขอเชิญคนโสดลุกขึ้นมาแจว
ความรักมันเข้าตา
มันทำให้คนตาบอด
มึงไม่ใช้แว็กละ
หมด
อย่างนี้แหละนะความรักทำให้คนตาบอด ตาก็ไม่บอดนี่ทำไมมองไม่ออกว่าเขาไม่รัก
เจ็บจี๊ด
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเจ็บแล้วจำคือทนใช่อะไรวะ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือคนแข็งแรง ไอ้เนม เจ็บแล้วทนคือคนแข็งแรง
เจ็บแล้วทนคือคนซี่กันครับ
เรา
เอาแม่นถึก
ก็จริง
ถึกแม่นอิลิ
มันเจ็บเกินฮะร้องไห้ <laughs> ต่อไปแฮมมา แจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ระดับเรามันต้องแบบว่าแจวแบบขยา
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอาแบบคมเลยนะ เอาแบบคมเลยเพราะว่าเราเป็นมือกีตาร์ไงเราต้องคมเอาคมเลย
ฮะ
เป็นมือซอย
ได้ไหมวะ
มา แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
ได้
แจวเรือไปซื้อหัวปลีแจวเรือไปซื้อหัวปลีอาบน้ำได้เด้อคนดีว่าแม่นล่างหีแล้วก็นอน
จ้า โอ้ย โอ้ย คุณพี่
โอ้ย
คุณพี่
แฮมกูจับมือเลยเฮีย
ยังดีนะที่ล้าง
กินอย่างกับข้าวโพดเน่าเฮีย
ทำไมรู้อ่ะ
อุ้ยมึงล้างมึงเอาหน้าไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ
กูอยากเลีย
อ๋อโอเคถ้ามึงตอบอย่างนี้ก็ไม่มีใครตอบได้แล้ว
บอส
เราจะบอกเลย
มานี่ ยืนน้ำเพี้ยอะไรตรงนั้น
มากินข้าวโพด
กินข้าวโพดต้มตากแดดละ
ชอบกินข้าวโพดไหม
ข้าวโพดต้มตากแดดพร้อมเด้
ชอบกินข้าวโพดไหม เอาพูดใส่ไหมชอบกินข้าวโพดไหม
ครับ อร่อยดี
นั่นแหละ
โอเคไปใจต่อ
เอาแจวไป
อะไรอ่ะ
เจ๊
อันนี้ทำผมเลยใช่ไหม สกัดเป็นรังนกได้เลยนะเนี่ย
มันเป็นสไตล์
ส่งมอร์นิ่ง
สูงตื่นเศร้า
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือด้วยความเลอะเทอะแจวเรือด้วยความเลอะเทอะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะผมไม่อยากให้คุณเป็นอะไรเลยนอกจากเป็นของผม
มึงดูเพื่อนกูลำไย
มัน
นี่
จับมาเพื่อนอย่าให้แพ้เด็กมัน
มาด้วยชุดกางเพชร
แชร์มาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแชร์มาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวลึกตามหาไอ้โจ
แจวเรือไปซื้อไก่ทอดแจวเรือไปซื้อไก่ทอด
อย่าขำดิอย่าขำ
กูรู้นะมึงมองหาใครอยู่ โจ อยู่ไหนวะเนี่ย
มันไปซื้อไก่หรือเปล่า ไปซื้อไก่
นั่นแหละมันไปซื้อไก่ย่างอยู่
มึงไปซื้อไก่ย่างอะไรตอนนี้
มันหิวเข่าเนาะ
จริงปะ นี่เดี๋ยวพี่ปั่นบอกลูก โอ้ยจะพอคำคมไอสัตว์ คมทุกดอก
จะอะไรใหม่ดิ
โธ่
1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ทุกคนนอนรอก็ได้นะครับ
เจ้าเรือไปซื้อระฆังเจ้าเรือไปซื้อระฆัง แดดแรงอ่ะทำให้หน้าพังแต่เธอน่ารักจังอ่ะทำให้หน้าแดง
เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าไอ้รถ ไม่มี เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีไหม ไม่มี เมียไม่เมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่
คือบอกว่าเมียไม่มี
เมียไม่เมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
คือบอกว่าเมียไม่มี
Right, so big man
โดนเสียจังๆแม่
สุดสเปกลายังเช็คลา ชูมือขึ้นมาชิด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 เอามือลง
Everybody
ชิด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 เอามือลง Everybody ตรงนี้ยังพอทน Everybody
โอ้ย
Everybody เป็นน้ำซุปก็คือเห่าเลยเนาะ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ ถ้าเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะเอาไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะอยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ถ้าเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะอยู่ในปาร์ตี้ เธอสวยเซ็กซี่ ถ้าเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะ
อยู่ในปาร์ตี้
ร้อนอย่างกับไฟเยอะ
เธอสวยเซ็กซี่
ฮอตอย่างกับไฟเยอะ
ถ้าเป็นละผู้ชายชอบเล่นกับไฟเยอะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเยอะ ทำอะไรอะ
โยนไม่ตั้ง